สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ หลังจากที่ประกาศผลการออกสลากบำรุงสภากาชาดไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี 2564 ไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้นะครับได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้งหมด 7 คนครับ
ในงานมอบรางวัลสลากกาชาดครั้งนี้ มีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีทั้ง 4 รางวัล โดยเป็นไปตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับผู้โชคดีได้รับรางวัลที่ 1 เป็นรถเบนซ์รุ่น GLA 200 AMG จำนวน 1 รางวัล คือนายเกษมสรรสัมพันธ์สมโพธจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลที่ 2 เป็นรถกระบะ ISUZU D-MAX CAB 4 1.9 Ddis จำนวน 1 รางวัล มอบให้แก่นายสุรเยศบุญศรีแก้วจากจังหวัดชัยภูมิ รางวัลที่ 3 ทองคำหนัก 5 บาทจำนวน 3 รางวัล ผู้โชคดีคือนายสุเมธีเวชสุกรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวันชัยประเสริฐสม จังหวัดนครปฐม นายฤทธิไกรสุคำ จังหวัดขอนแก่น ส่วนรางวัลที่ 4 นะครับ มี 2 รางวัล คือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า DECO ซิลล่า 2,000 วัตต์ ผู้โชคดีคือนายปรีดาเกรตรา จังหวัดจันทบุรี และอีกหนึ่งรางวัลนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ HONDA WAVE 110i ผู้โชคดีคือนางสาวปวีนาปิยพัฒนา จังหวัดนนทบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ร่วมจัดงานกาชาดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปี 2563 เป็นครั้งแรกที่จัดในรูปแบบออนไลน์ และในปี 2564 PEA ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดร้านค้าออนไลน์ ประเภทหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรอิสระ มีผู้เข้าชมร้านมากกว่า 25,000 คน และยังได้ร่วมประกวดขวัญใจงานกาชาดรวมทั้งจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย
งานกาชาดที่จัดขึ้นในทุกๆ ปีนะครับนอกจากจะเป็นช่องทางให้หน่วยงานต่างๆ รวมไปถึง PEA นะครับได้แสดงผลงานและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้ว ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยและก็สนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดไทย ผ่านการจำหน่ายสลากกาชาดอีกด้วยครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ